สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยนะครับ อยู่กับผมรอรวมดั้มนะครับ เดี๋ยววันนี้ พามาชมการขึ้นซุงนะครับ จะใช้รถโฟล์คลิฟต์ขึ้นนะครับ ไม้ซุงจะ ทยอยเข้า เข้าโรงเรื่อยนะครับเข้าโต๊ะผานะครับวันนี้ จะใช้โฟล์คลิฟต์ ยกขึ้นหกล้อนะครับแล้วหกล้อถอยเข้านะครับ มันได้ทีละหลายท่อนนะครับจะ ประหยัดเวลากว่านะครับ ทางก็แฉะนะครับโฟล์คลิฟต์ทำงานยาก นี่ครับ พามาชมบรรยากาศการทำงานนะครับที่โรงงานนะครับกองฟ้านะครับ วันนี้ก็งานไม่เร่งเท่าไหร่ครับชิวๆก็จะพามาชมหาคลิปการทำงานนะครับ ที่โรงงานที่ผมทำงานนะครับ จะมาดูการขึ้นไม้นะครับ เป็นไม้สูงไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ รถคันนี้ก็จะใช้การขนนะครับประมาณ เที่ยวหนึ่งจะขนอยู่ประมาณเจ็ดถึงแปดลูกบาศก์นะครับไม่เกินนั้น ครับ ท่อนหนึ่งก็ประมาณ ประมาณหนึ่งลูกบาศก์เมตรกว่าๆครับท่อนหนึ่งนะครับ ประมาณหนึ่งตันกว่าๆนะครับต่อหนึ่งท่อนถ้าไม้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพาชมการทำงานนะครับ การขึ้นไม้สูง ถ้าหน้างานถ้าหน้างานเป็นพื้นที่เรียบอย่างนี้ถ้าพวกลิฟต์ไปถึงก็จะง่ายนะครับจะจะได้เร็ว ถ้าเป็นซุงใหญ่ก็จะเป็นใช้เป็นรถหนักนะครับเป็นแมคโครเป็นอะไรนะกันไปนะครับ ชมบรรยากาศการทำงานครับผมนี่ครับทีมงาน กองฟ้านะครับ อันนี้เป็นคันเล็กนะครับสองพันห้าตัวนี้ เดี๋ยวดู พี่ๆช่างเขาทำงานนะครับว่า ใช้เทคนิคการขึ้นยังไงครับ ตามดูรอบๆครับชิวๆนิดหนึ่งครับวันนี้ นะครับเทคนิคนะครับเราจะวางข้างก่อนนะครับ จะวางข้างก่อนนะ คันนี้เป็นสามตันนะครับคันนี้จะเป็นรถหนัก ครับครับ เดี๋ยวช่างมนจะแสดงครับ นี่ครับ ผู้มากด้วยประสบการณ์ครับช่างมน ก็จะทยอยทยอยเข้านะครับลงเรื่อยครับเดี๋ยวดูนะครับอันนี้เป็นโกดังเก็บเก็บไม้แปรรูปนะครับโกดังเก็บไม้แปรรูป กองนี้ก็จะออกพรุ่งนี้นะครับกองนี้ จะออกไปอำเภอท่าตูมนะครับเดี๋ยวผมก็จะได้เคลื่อนไม้ไปส่งพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวจะพาดูคลิปของพรุ่งนี้นะครับ นะครับ จะทยอยเข้าตรงนั้นนะครับเป็นโรงเลื่อยนะครับตรงนั้นโรงเลื่อยไม้แปรรูปนะครับ เดี๋ยวจะขนไปถ้าใช้โฟล์คลิฟต์ ยกไปทีละท่อนทีละท่อนนี้มันจะมันจะช้านะครับจะใช้เวลามากก็เลยจะขึ้นหกล้อนะครับไปทีเดียว เพื่อนๆดูเทคนิคการขึ้นนะครับใช้โฟล์คลิฟต์ขึ้นไม้ซุงนะครับ ดูครับวิธีการวางการยกนะครับ จะลงเบาๆนะครับ อันนี้ช่างจะมือหนักหน่อยนะครับ ช่าง ช่างเน้นความรวดเร็วครับจะมือหนักนิดหนึ่งนะครับ ช่างมุน นะครับจะจัดเรียงวางข้าง ขออภัยครับ มือสั่นน่าจะ น่าจะแบตหมดหรือเปล่า ขออภัยด้วยครับ ดูไฟครับ จริงๆมันใส่ก็จะใส่ประมาณได้อยู่ประมาณ แถวล่างสามนะครับแถวล่างสามแถวบน วางช่องกลางนี้เป็นสองครับเป็นห้าท่อนแล้วก็บนสุด อีกก็จะเป็นหกท่อนครับก็ ปกติรถคันนี้ก็จะขนประมาณนี้ครับหกท่อนครับ ท่อน ท่อนละประมาณหนึ่งตันครับประมาณหกเจ็ดตันครับขน ปกติ ถ้าวิ่งทางไกลก็จะใส่ไม่เยอะครับ ถ้าออกหน้างานนะครับ ต่างจังหวัด มาดูครับ ขออนุญาตปรับ ลองนิดนึงนะ ครับดูรอบคันนะครับว่าหกล้อคันนี้นิดนึงครับ คันนี้จะเป็นหกล้อนะครับหกล้อสิงห์ไฮเทคนะครับฮีโน่ เครื่อง เอช โอ เจ็ด ดี นะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าแรงม้า สภาพใช้งานมา น่าจะไม่ต่ำกว่ายี่สิบปีครับรถคันนี้มาอยู่นี่ เอาข้างหน้ากันนะ นะครับ ฮีโน่ครับ เอฟ วี สี่ เจ นะครับ เป็นเครื่อง เอช โอ เจ็ด นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า
ไม่ก็มาโรงอะไรเนี่ย
นะครับสิงห์ไฮเทคนะครับ สมอทอง เราชมบรรยากาศนะครับการทำงาน ที่กล้องฟ้านะครับกล้องฟ้าปานีตไม้ครับ นี่ครับ ท่านใดที่ต้องการไม้แปรรูปนะครับ หรือว่าวงกบประตูหน้าต่างครับที่นี่มีขายหมดนะครับเฟอร์นิเจอร์โต๊ะเตียงครับ สั่งทำได้ครับ โอ้ยยึงแบตชิม ยึงไอแบตชิม สะเทือนเลย โอ้ จริงๆจะปูแค่สามท่อนนะครับแต่ช่างใส่ได้สี่ท่อนโอ้ฝีมือมากครับ เดี๋ยวมาดูว่าจะใส่ได้กี่ท่อนนะครับเพื่อน เจ้า ที ซี เอ็ม นะครับ สามตันตัวนี้ใช้เครื่อง อี ซู นะครับ ใช้เครื่อง อี ซู สี่สูบนะครับ ผมเห็นสติกเกอร์ลางๆว่าจะแปดสิบ แปดสิบ เอช พี ครับน่าจะแปดสิบแรงม้าแต่ไม่รู้ว่ารหัสอะไรครับเครื่องเป็นเครื่องรุ่นเก่านะครับ แต่เครื่อง อี ซู นะครับ ที ซี เอ็ม สามตันนะครับยกได้สามตัน ครับดูเทคนิคการวางนะครับ สวยงามครับ ดูต่อไปครับ ตอนนี้ได้ห้าท่อนแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าช่างมันจะจะใส่ได้หมดหรือเปล่าทั้งหมดมี แปดท่อนนะครับที่จะขึ้นที่จะขึ้นผานะครับมีแปดท่อนครับ สวัสดีครับ
ครับ
ไปไหนครับ
เอาขยะไปทิ้งครับ
ครับ อันนี้นายช่างใหญ่นะครับประจำโรงเลื่อยนะครับแกเป็นนายช่างใหญ่นะครับวันนี้ มาดูครับช่างมน ตอนนี้หกท่อนแล้วนะครับ ใช้เถินมวยไอ้สมดุลใช้เถินมวยไอ้สมดุลเถินมวยไอ้สมดุลเหาะเหาะไปเฮ้ย ฮะ มังบอลนากับพี่น้อยเขื่อมเลย นะครับ ตอนนี้หกท่อนจะขึ้นประมาณเจ็ดท่อนนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกจะใส่เจ็ดท่อนนะครับ ถ้าท่อนใหญ่ก็ประมาณถึงตันอยู่นะครับแต่ท่อนเล็กจะจะไม่ถึงนะครับท่อนทางบนสองจะไม่ถึง จะอยู่ประมาณเจ็ดแปดร้อยโลครับ ท่อนเล็ก รวมๆที่ขึ้นนี้ก็อยู่ประมาณสัก น่าจะได้อยู่ครับประมาณห้าถึงหกตันนะครับ ประมาณนั้น ยางแบนอยู่นะครับ ดูบางฝุ่นครับโหลด จริงๆบางฝุ่นจะลอยนะครับ บางฝุ่นจะลอย มีโหลดครับ เดี๋ยวจะใส่ท่อนหนึ่งนะครับเพื่อ จะไม่เป็นการเสียเวลานะครับเวลาเข้าลงเลยนะครับ ไม่ต้องออกมาบ่อยครับ กล้องก็จะสั่นๆหน่อยนะครับไม่มีแบตหมดนะ ไม่ได้ชาร์จไว้ มันได้ยังได้ยังได้ยัง โอ้ นี่ครับ ประมาณครับ ค่อยๆค่อยๆ การทำงาน ไม่เนอะสิบเอ็ดนาทีแล้วไม่เนอะ ถึงนาทีไวแล้วจะจับเวลาไว้ที่สิบสองนาทีครับไม่รู้แกจะทำทันหรือเปล่า โดยช่างมน คลิปจัดไม่เกินสิบสองนาทีนะครับ จะเสร็จทันหรือเปล่า ถอยบีถอยบี นะครับท่อนสุดท้าย จบจะจบท่าสวยหรือเปล่าครับท่อนสุดท้าย สวยงามครับผมสุดท้าย ครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เดี๋ยว ผมจะไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูคลิปต่อไปชมตอนทางเข้านะครับ คลิปนี้เดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ครับฝากเพื่อนๆที่เข้ามา ชมเข้ามาดูนะครับ ช่วย กดไลค์นะครับกดติดตามให้กำลังใจช่อง YouTube ด้วยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ